สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับการเรียนออนไลน์นะคะเด็กๆ เรียนออนไลน์ในสัปดาห์ที่ 16 หน่วยศาสนาที่หนูรู้จัก ประจำวันพฤหัสบดีที่ 16 กันยายน พศ 2564 ค่ะ โรงเรียนมารีพิทักษ์ โดยคุณครูนริศรายาสาชัยคุณนุชนะคะ สาระการเรียนรู้ 1. ความสำคัญของศาสนา 2. ศาสนาพุทธ 3. ศาสนาคริสต์ 4. ศาสนาอิสลาม 5. การปฏิบัติตนตามคำสอนศาสนา วันนี้วันพฤหัสบดี เราจะเรียนเรื่องศาสนาอิสลามกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับศาสนาอิสลาม เรามาทบทวนสิ่งที่เราเรียนมาเมื่อวานก็คือศาสนาคริสต์นะคะ สัญลักษณ์ของศาสนาคริสต์ก็คือเครื่องหมายกางเขน สถานที่ให้กำเนิดก็คือประเทศอิสราเอล พระศาสดาของศาสนาคริสต์ก็คือพระเยซูเจ้า คัมภีร์ของศาสนาก็คือคัมภีร์ไบเบิลค่ะ ศาสนาอิสลามประจำวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับศาสนาอิสลาม ศาสนาอิสลามมีท่านบีมูฮัมหมัด ชาวอาหรับเป็นศาสดา คัมภีร์ทางศาสนาของอิสลามนั้นเรียกว่าคัมภีร์อัลกุรอาน ศาสนสถานที่สำคัญของศาสนาอิสลามได้แก่มัสยิดหรือสุเหร่านะคะ ศาสนาอิสลาม มีอยู่ 4 จังหวัดนะคะ จังหวัดยะลา ปัตตานี นราธิวาส สตูลนะคะ ซึ่งถือว่ามีผู้นับถือศาสนาอิสลามเป็นอันดับ2เลยนะคะ เด็กๆ ศาสนาอิสลามไม่มีนักบวช ชาวมุสลิมทุกคนทั้งชายและหญิงนะคะ มีหน้าที่เผยแผ่ศาสนาร่วมกัน โดยมีการอะไรคะเด็กๆ มีการละหมาดนะคะ ขั้นตอนการละหมาดต่างๆ จะดูได้ดังภาพนะคะ ก็คือนำศีรษะวางบนพื้นมีมือสองข้างนะคะ แบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้นี่คือการละหมาดของศาสนาอิสลามนะคะ โดยศาสนาอิสลามจะมีโต๊ะอิหม่ามเป็นผู้นำในการประกอบพิธีศาสนา นี่คือผู้นำพิธีนะคะ ศาสนาอิสลามไม่มีนักบวชแต่มีผู้นำนะคะ เรียกว่าโต๊ะอิหม่ามนะคะ จุฬาราชมนตรีท่านผู้นี้คือผู้นำสูงสุดของศาสนาอิสลามในประเทศไทยนะคะเด็กๆ เนื่องจากศาสนาอิสลามไม่มีนักบวชนะคะ ทุกคนที่เป็นชาวมุสลิมทั้งชายและหญิงก็จะมีหน้าที่เหมือนกันนะคะ ก็คือเผยแพร่ศาสนาการทำความดีในรูปแบบของศาสนาอิสลามนะคะ การแต่งกายสังเกตง่ายๆ ผู้ชายการแต่งกายของผู้ชายจะมีหมวกสีขาวแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่เสื้อปิดที่คอยาวชุดยาวลงมาแบบนี้นะคะ เนี่ยสังเกตดูได้ ต่อไปผู้หญิงปิดหมดเลยค่ะ ยกเว้นใบหน้า จะไม่ให้เห็นมือ ไม่เห็นส่วนอื่นของร่างกาย ยกเว้นใบหน้านะคะ นี่คือเครื่องแต่งกายของผู้หญิงค่ะ ศาสนาอิสลามมีหลักธรรมคำสอนสำคัญก็คือ มีหลักปฏิบัติ 5 และศรัทธา 6 ค่ะ คุณค่าพระวรสารประจำวันนี้ พระเยซูเจ้าทรงสอนให้เรามีความรักความเมตตา เหมือนกับทุกศาสนาเลยค่ะเด็กๆ ที่สอนให้ทุกคนนั้นมีทั้งความรักและความเมตตากรุณาต่อกัน แล้วความรักและความเมตตานั้นจะทำให้เราอยู่อย่างมีความสุขนะคะ เด็กๆได้ความรู้เพิ่มเติม เกี่ยวกับหน่วยศาสนาที่หนูรู้จักเรื่องศาสนาอิสลามนะคะ เด็กๆต้องรู้จักการสังเกต เด็กๆสามารถทบทวนบทเรียนที่เรียนมาในวันนี้ได้ที่คลิปนี้ได้เลยนะคะ ลิงก์เพจของคุณครูที่ส่งให้ในไลน์กลุ่มของเรานะคะ เด็กๆจะได้ไม่ลืม สิ่งสำคัญเด็กๆต้องขยันอ่านทบทวนดูนะคะ เรียนรู้จากคลิปการสอนของคุณครูและของ teacher ของเหล่าซือนะคะ ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่สำหรับวันนี้คุณนุชขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย